สวัสดีค่ะ สวัสดีม หนึ่งทับเจ็ดนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทบทวนแล้วก็การเก็งข้อสอบให้นักเรียนนะคะ ถึงข้อสอบปลายภาคเรียนและข้อสอบเก็บคะแนนที่เราจะได้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะอ่ะมาข้อแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าจงหาค่าของเลขยกกำลังต่อไปนี้ค่ะ ข้อย่อยข้อที่หนึ่งจ้ะ ลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสอง จากความหมายของเลขยกกำลังค่ะเขาหมายถึงลบเจ็ดคูณกันอยู่สองตัวนะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำการคูณกันตามปกติได้เลยค่ะ อันดับแรกเนื่องจากข้อนี้ติดลบนะคะ ลบคูณลบกลายเป็นเครื่องหมายบวกค่ะ ย้ำค่ะ ลบคูณลบกลายเป็นเครื่องหมายบวกค่ะ ถัดไปนำตัวเลขคูณกันได้เลยค่ะ เจ็ดคูณเจ็ดเป็นสี่สิบเก้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือคำตอบของข้อที่หนึ่งค่ะถัดไปดูข้อที่สองนะคะ สามยกกำลังห้า สามยกกำลังห้า จากนิยามของเลขยกกำลังค่ะ ความหมายคือมีสามคูณกันอยู่ห้าตัว นับดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบนะคะ เนื่องจากรอบนี้เลขค่อนข้างเยอะนะคะ ครูจะจับคู่คูณแบบนี้ละกัน อ่าคนสุดท้ายไม่มีคู่ไม่เป็นไรนะคะ คู่แรกค่ะ สามคูณสามเป็นเก้า คู่ที่สองเลขเดียวกันค่ะ แล้วก็มีเลขสาม ติ่งสุดท้ายนี้ยังไม่ได้ใช้ เอาดึงลงมาด้วยนะคะ ไปต่อจ้ะ เอาคู่แรกก่อนละกัน เก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดค่ะ แล้วก็มีการคูณด้วยเลขสามดึงลงมาค่ะ จากนั้นค่ะ จับแปดสิบเอ็ดค่ะ คูณด้วยเลขสาม หากใครคูณในใจไม่ได้นะคะ แนะนำให้ตั้งคูณแบบนี้เลยนะคะ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ คำตอบที่ได้จะกลายเป็นสองร้อยสี่สิบสามค่ะ นี่คือคำตอบข้อที่สองนะคะ คุณครูขอลบรอยทดออกไป นี่คือการหาค่าของเลขยกกำลังนะคะ เหมือนที่เราเคยเรียนไป ถัดไปการหาผลคูณของเลขยกกำลังค่ะ อ่า ข้อที่หนึ่งโจทย์ขึ้นเลยนะคะ เอาเลขเจ็ดละกัน เจ็ดยกกำลังแปดคูณด้วยเจ็ดยกกำลังห้าส่วนข้อที่สองค่ะ เจ็ดยกกำลังไม่เอาเจ็ดละ เปลี่ยนบ้าง เอาเลขสิบเอ็ดละกันนะคะ สิบเอ็ดยกกำลังศูนย์คูณด้วยสิบเอ็ดยกกำลังห้าและคูณด้วยสิบเอ็ดค่ะ ยกกำลังลบสองนะคะ อ่ะ มาทำทีละข้อนะคะ ดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ เขาบอกว่าจงหาผลคูณของเลขยกกำลัง จากนิยามนะคะ ถ้าเลขยกกำลัง กำลังคูณกันอยู่ และฐานหน้าตาเหมือนกัน เราจะนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย อีกครั้งค่ะ อีกครั้งค่ะ ถ้าเลขยกกำลังกำลังคูณกันอยู่ เราจะนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยค่ะ จะกลายเป็นเลขชี้กำลังคือ แปด บวก ห้า แต่เด็กๆอย่าลืมเขียนเลขฐานคือเลขเจ็ดก่อนนะคะ ไปต่อค่ะ แปด บวก ห้า กลายเป็นเลข สิบสาม <coughs> จบค่ะ ตอบแค่นี้ค่ะเอาไว้ ไปต่อที่ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง ลองลอกโจทย์แล้วกดหยุดคลิปนี้แล้วลองหาค่าคำตอบด้วยตัวเองนะคะ พร้อมแล้วลุย หากใคร หาคำตอบข้อที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถกด play ได้เลย ใครยังหาคำตอบไม่เสร็จอย่าเพิ่งกด play นะคะ ให้กด stop ก่อน ข้อที่สองนี้นะคะ เป็นการคูณกันของเลขยกกำลังค่ะ ซึ่งเลขฐานหน้าตาเหมือนกันทั้งหมดเลย ดังนั้นครูจะนำเลขชี้กำลังของมันทั้งหมดค่ะ มาบวกกัน แต่ก่อนนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ครูต้องเขียนเลขฐานก่อน ถัดไปค่ะ เลขชี้กำลังตัวแรกคือเลขศูนย์ ถัดไปคือเลขห้า และถัดไปคือเลขลบสองค่ะ หน้าตาที่ได้จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ ถัดไปครูเขียนเลขฐานรอไว้ก่อนเลย แล้วครูจะคำนวณเลขชี้กำลังตัวสีชมพูนี้นะคะ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกด้วยเลขลบสอง อ่า รอบนี้เครื่องหมายไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเครื่องหมายไม่เหมือนกัน เราจะนำค่าสมบูรณ์ของมันมาลบกันนะคะ ห้ากับสองนะคะ ลบกันจะกลายเป็นสามค่ะ ห้ากับสอง ลบกันจะกลายเป็นสาม และเป็นสามเฉยๆที่ไม่ติดลบนะคะ เพราะว่าเครื่องหมายตามตัวมากคือเลขห้านั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้เขียนให้สวยงามนะคะ คำตอบก็คือ สิบเอ็ด ยกกำลังสาม สิบเอ็ด ยกกำลังสาม ใครฟังไม่ทันนะคะ หนูสามารถกดหยุดคลิปได้และจดตามคุณครูได้นะคะ และข้อสุดท้ายของการคูณเลขยกกำลังค่ะ เอาเลขติดลบบ้างนะคะ ลบสองยกกำลังห้า คูณลบสองยกกำลังสี่ และคูณลบสองยกกำลังลบหนึ่งค่ะ ข้อนี้เหมือนเดิมค่ะ ข้อที่สามนะคะ แนะนำให้กดหยุดคลิปก่อนแล้วลองทำด้วยตนเองค่ะ หากใครทำเสร็จแล้วเตรียมฟังเฉลยกับคุณครูดังนี้ เนื่องจากว่าเลขฐานหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะคะ เป็นเลขติดลบสองค่ะ ครูจึงเขียนลบสองคาไว้ จากนั้นเนื่องจากว่าเป็นการคูณเลขยกกำลังนะคะ เห็นไหมเลขยกกำลังเขาคูณกันอยู่ เราจะนำเลขชี้กำลังมาบวกกันให้หมดเลยจ้ะ เลขชี้กำลังตัวแรกคือเลขห้า ถัดไปคือเลขหนึ่ง พูดผิดค่ะ เลขชี้กำลังตัวแรกคือเลขห้า ถัดไปคือเลขสี่ และถัดไปกลายเป็นเลขลบหนึ่งค่ะ อ่า ถัดไปจากการคำนวณได้เลยค่ะ เลขฐานเป็นลบสองเหมือนเดิมนะคะ มาบวกเลขพร้อมครูค่ะ สี่กับห้านะคะ รวมกันกลายเป็นเก้า อ่า รอบนี้เอาอีกแล้วค่ะ เก้า บวกด้วยเลขลบหนึ่งค่ะ ครูดึงมาทดข้างล่างนะคะเนื่องจากว่าเครื่องหมายของเขาไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูต้องนำค่าสมบูรณ์ของเขามาลบกันนะคะ เป็นเก้าลบหนึ่งค่ะ เก้าลบหนึ่งกลายเป็นแปดค่ะ และเครื่องหมายของครูจะต้องตามตัวมากนะคะ ตามเลขเก้านั่นเองค่ะ เลขเก้ามากกว่าเลขลบหนึ่งนะคะ ดังนั้นแปดเป็นบวกแบบนี้ค่ะ ดังนั้นข้อที่สามนะคะ คำตอบก็คือลบสองทั้งหมดยกกำลังแปดค่ะครูจะไปไวนิดนึงนะคะ เพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้ครูได้สอนไปในคาบเรียบร้อยแล้ว หากใครฟังไม่ทันครูหรือคำนวณไม่ทันนะคะ กดหยุดคลิปแล้วย้อนกลับไปฟังใหม่ได้เลยนะคะ ถัดไปค่ะ เซตข้อใหญ่ตัวถัดไป จงหา ผลหาร ของ เลขยกกำลัง เซตรอบนี้นะคะ ครูขอรวบยอดเลยแล้วกันนะคะ มีหารนะคะ แล้วก็ขอมีปนเรื่องการคูณมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ขอสักหนึ่งข้อละกันนะคะ ขอเป็นตัวแปร A ยกกำลังห้าคูณ A ยกกำลังสาม ทั้งหมดทั้งมวลนี้หารด้วย A ยกกำลังเจ็ด อ่า ครูเป็นตัวแปร หนูกลัวจังเลย ไม่ต้องกลัวค่ะ การที่มันเป็นตัวแปรดีแล้วนะคะ เพราะยังไงมันก็ไม่ต้องคิดเลขนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คิดตัวข้างบนให้เสร็จก่อนละกันนะคะ ตัวข้างบนเขาคูณกันอยู่นะคะ ใช้ความรู้เมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะ ถ้าเลขยกกำลังกำลังคูณกันอยู่ ให้นำเลขชี้กำลังไปรวมกันได้เลย เป็นแบบตัวสีชมพูแบบนี้ค่ะจากนั้นครูจะได้ข้างบนนะคะ กลายเป็น A ยกกำลังเลขแปด เพราะห้าบวกสามกลายเป็นแปด ส่วนตัวข้างล่างนั้นยังหน้าตาเหมือนเดิมค่ะ กลายเป็น A ยกกำลังเจ็ด จากนั้นหนูจะเห็นได้ว่าข้างบนกับข้างล่างเขาเรียกว่าหารกันอยู่ เขาเรียกว่าหารกันอยู่ เลขยกกำลังหารกันเมื่อไร ให้นำเลขชี้กำลังจับมาลบกันค่ะเอาตัวข้างบนเป็นตัวตั้งเสมอ เอาตัวข้างบนเป็นตัวตั้งเสมอ คำตอบที่ครูจะได้คือ A ยกกำลังหนึ่ง คำว่า A ยกกำลังหนึ่งก็คือ A เฉยๆ นั่นเองค่ะ นักเรียนจะตอบ A กำลังหนึ่งหรือ A เฉยๆ มาให้ครูก็ได้ ครูให้ถูกทั้งสองแบบ และข้อสุดท้ายของการหาผลหารเอาเป็นตัวเลขบ้างนะคะ เอาเป็นเลขติดลบละกันค่ะ ลบสามยกกำลังสิบขอเลขเยอะนิดนึงนะคะ คูณด้วย ลบสามยกกำลังสิบแปดคูณด้วยลบสามยกกำลังลบห้า ทั้งหมดทั้งมวลนี้หารด้วยเลขลบสามยกกำลังแปดที่คูณอยู่กับลบสามยกกำลังห้าเอาแค่นี้ค่ะ อันดับแรกเลย เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ กดหยุดคลิปก่อนแล้วทำตามคำใบ้ดังนี้ค่ะ นักเรียนค่ะรอบนี้มันดูพัวพันเยอะแยะก็จริงนะคะ คุณครูแนะนำให้ทำข้างบนสีเหลืองให้เสร็จ แล้วทำข้างล่างสีฟ้าให้เสร็จ แล้วค่อยกลับมาคูณกันไอ้แล้วค่อยกลับมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ อีกครั้งนะคะ แยกย้ายกันไปทำเลยนะ ทำก้อนสีเหลืองให้เสร็จ ทำก้อนสีฟ้าให้เสร็จ ภายในก้อนสีเหลืองนักเรียนจะเห็นได้ว่าเขากำลังคูณกันอยู่ ถ้ากำลังคูณกัน เราจะนำเลขชี้กำลังไปบวกกันนะคะ พร้อมแล้วกดหยุดคลิปก่อนค่ะ แล้วลองทำเองก่อน ลุย หากใครกดหยุดคลิปแล้วก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถกด play คลิปได้เลย ใครที่รู้ตัวว่าตอนนี้ฉันยังทำไม่เสร็จนะคะ กดหยุดคลิปซะตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ เฉลยนะคะของก้อนสีเหลืองข้างบนนะคะ เนื่องจากว่าเลขชี้กำลังคูณกันอยู่ ครูจึงจับขอโทษผู้ผิดค่ะ เนื่องจากเลขยกกำลังคูณกันอยู่นะคะ คุณครูก็เลยจับเลขชี้กำลังจับมาบวกกันให้หมดเลย ข้างล่างก็เช่นเดียวกันจ้ะ เอาเฉพาะก้อนสีฟ้านะคะ เลขชี้กำลังของเขาก็ต้องจับมันมาบวกกันนะคะ แยกคิดตัวข้างบนและแยกคิดตัวข้างล่างไปก่อนค่ะ ตอนนี้เหมือนเรากำลังทำโจทย์สองข้อค่ะนะคะ ข้อสีเหลืองกับข้อสีฟ้า ไปต่อนะ ครูเฉลยข้อสีเหลืองนะคะ ข้างบนจะกลายเป็นลบสาม มาดูเลขชี้กำลังกันค่ะ สิบบวกแปด ขอโทษ สิบบวกสิบแปด กลายเป็นยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปด บวกกับลบห้า ความหมายก็เหมือนกับว่าเอาเลขยี่สิบแปดค่ะ ลบเลขห้า มันก็คือเลขยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ เลขข้างบนเลขชี้กำลังนะคะ กลายเป็นเลขยี่สิบสามนะคะ มาดูเลขชี้กำลังของตัวข้างล่างบ้าง ก่อนจะเขียนเลขชี้กำลังทุกครั้งนะคะ หนูต้องเขียนฐานของมันก่อนนะคะ ข้อนี้ฐานคือเลขลบสาม ข้างล่างก้อนสีฟ้าค่ะ แปดบวกห้า กลายเป็นสิบสาม แปดบวกห้า กลายเป็น สิบสาม ตอนนี้หน้าตาจมุจมิน่ารักเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าก้อนข้างบนกับก้อนข้างล่าง เขากำลังหารกันอยู่ ก้อนข้างบนกับก้อนข้างล่าง เขากำลังหารกันอยู่ ถ้าเลขยกกำลังหารกันเมื่อไร ให้นำเลขชี้กำลังจับไปลบกันทันทีค่ะ เราจะได้เลขข้างบนเป็นตัวตั้ง ยี่สิบสาม เป็นตัวตั้งค่ะ ลบด้วยเลข สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสาม ลบกับเลข สิบสาม จะเหลือแค่เลข สิบ ค่ะ จบแล้วมีแค่นี้เองนะคะ นี่คือการหารเลขยกกำลัง นี่คือการหารเลขยกกำลังนะคะ ครูจะค่อนข้างไปไวนะคะ เพราะว่าเราเคยเรียนมาแล้ว ครูจะแค่ทบทวนคร่าวๆ เพื่อให้หนูระลึกได้เฉยๆนะคะ หากใครเข้าเรียนอย่างสม่ำเสมอทำได้แน่นอนนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ที่เราเพิ่งเรียนไปวันนี้คือ สัญญกรวิทยาศาสตร์ค่ะ เอานะคะ สัญญกรวิทยาศาสตร์คุณครูก็จะให้โจทย์ไปทั้งหมดสองข้อเหมือนเดิม คุณครูหวังว่ารอบนี้จะมีเพื่อนที่สอบได้คะแนนเต็มอีกนะคะ หวังว่าจะมีเพื่อนที่สอบได้คะแนนเต็มอีก นักเรียนขา นักเรียนคนใดก็ตามที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ แล้วตอนเข้าเรียนหนูไม่เคยเข้าเรียนเลย หนูคะ ในเมื่อหนูไม่เคยเข้าเรียนเลย แล้วหนูมาฟังคลิปครู แล้วหนูฟังไม่รู้เรื่อง มันไม่ใช่ความผิดของครูนะคะ เพราะว่าหนูไม่เคยเข้าเรียนเลย หนูจะตามเพื่อนไม่ทันค่ะ แล้วสิ่งที่ครูสอนไปเนี่ย เพื่อนๆเขาได้ฝึกกันไปแล้วในห้องเรียนอย่างช่ำชองโชคโชน ครูจึงกล้าสอนไวเพื่อสรุปแบบนี้ได้ หนูขา ถ้าณตอนนี้หนูไม่รู้เรื่อง หนูสามารถแคปหน้าจอข้อที่หนูทำไม่ได้ หรือฟังแล้วไม่รู้เรื่องทักไลน์ส่วนตัวครูมาได้นะคะ ครูจะพยายามช่วยหนูอย่างเต็มฝีมือ อย่างสุดความสามารถละกันนะคะ ครูช่วยหนูอย่างสุดความสามารถแล้ว ส่วนที่เหลือคือให้หนูช่วยตนเองอย่างสุดความสามารถเช่นเดียวกันนะคะ มาค่ะ รูปร่างสัญกรวิทยาศาสตร์นะคะ วิธีการทำคือ เราจะต้องแปลงรูปร่างให้กลายเป็น A คูณสิบ ยกกำลัง n โดยที่ตัว A ตัวนี้นะคะ จะต้องมีค่า ตั้งแต่หนึ่งแต่จะไม่เกินเลขสิบนะคะ สามารถเป็นทศนิยมได้ สามารถเป็น ห้าจุดสาม ได้ เป็น หนึ่งจุดเก้า ได้ สองจุดห้าห้า ได้ แต่ว่าเป็นเลขสิบไม่ได้นะคะ ห้ามถึงเลขสิบอย่างเด็ดขาดนะคะ มาค่ะ ครูจะสอนวิธีการขี้โกงนะคะ เหมือนในคาบของวันนี้สอนแบบรวดเร็วเลยนะคะ จุดสีส้มนี้เป็นจุดสตาร์ทนะคะ จากนั้นครูจะค่อยๆขยับจุดไป ให้มันไปหยุดที่ข้างหลังเลขสามค่ะ นี่คือจุด stop ค่ะ ทำไมต้องไปหยุดหลังเลขสามล่ะ เพราะเมื่อไรก็ตามที่จุดนะคะ ไปหยุดหลังเลขสามแล้ว มันจะกลายเป็นเลข สามจุดห้า ซึ่งสามารถ เขียนอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้ ดังนั้นครูจะขยับจุดไปนะคะ ให้อยู่ข้างหลังเลขสามครูมองภาพได้อย่างชัดเจนแล้วว่าเดี๋ยวครูต้องได้เลข สามจุดห้า แน่นอนนะคะ ครูเขียนคาไว้เลยจ้ะว่า สามจุดห้า คูณ สิบ นะคะ แต่ยกกำลังเท่าไหร่นั้นมาดูจ้ะว่าเราเลื่อนทศนิยมไปทั้งหมดกี่ตัวนะคะ นับพร้อมครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว นับไปแบบนี้ ห้า ตัวค่ะ จะกลายเป็น สิบ ยกกำลัง ห้า ทันทีนะคะ จะกลายเป็น สิบ ยกกำลัง ห้า ทันที อ่า การที่เราขยับทศนิยมนะคะ ไปข้างหน้านะคะ ไปข้างหน้า เดินหน้าไปข้างหน้า เลขชี้กำลังจะเป็นบวกแบบนี้ แต่เมื่อไรก็ตามที่เราขยับเลขชี้กำลังนะคะ ขอโทษผู้ผิดค่ะ ที่เราขยับจุดทศนิยมนะคะ สมมุติว่ามันมีจุดอยู่ข้างหน้านี้นะคะ เราต้องขยับไปข้างหลังใช่ไหม การที่เราขยับไปข้างหลังเลขชี้กำลังของเรานะคะ ที่เป็นตัว n ตัวนี้นะคะ มันจะติดลบค่ะ คล้ายๆข้อที่สองข้อนี้ค่ะ อ่ะ ข้อนี้คุณครูขออนุญาตไม่แกล้งเพื่อนเนาะ แต่ว่าในคาบเรียนวันนี้ที่เราเล่นกันนี่เราก็มีเล่นมีแกล้งกันบ้างนะคะ ศูนย์เพียบเลยค่ะลูก ศูนย์เป็นสิบตัวนะคะ ตาลายกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ อันดับแรกครูจะต้องหาจุดสตาร์ทก่อนเจอแล้วค่ะ จุดสตาร์ทของครูอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า คุณครูเจอทศนิยมนะคะ แล้วครูต้องเลื่อนจุดตรงนี้นะคะ ให้ไปอยู่หลังเลขสามค่ะ อ่า เดี๋ยวมันจะต้องมา stop ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเลื่อนจุดมาอยู่หลังเลขสามได้แล้ว ตัวเลขที่ครูมองเห็นคือเลข สามจุดห้า ค่ะ ครูเขียน สามจุดห้า คาเอาไว้ก่อนเลย แล้วก็คูณ สิบ คาเอาไว้ด้วย มาดูกันค่ะว่าเราจะต้องถอยหลังไปกี่ตำแหน่งนะคะ ส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนหน้า เนี่ย ส่วนหน้า ส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนหลัง ครูจะเดินถอยไปข้างหลังแบบนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ จบแล้วค่ะ ได้สี่ตัวค่ะ แต่เลขชี้กำลังของเราเนื่องจากว่าเราถอยหลังนะคะ มันจะต้องติดลบค่ะ จะกลายเป็น สามจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ค่ะ หากใครยังฟังไม่รู้เรื่องกดหยุดคลิปแล้วทำความเข้าใจก่อนหนึ่งสเต็ป แล้วลองไปทำข้อที่สามพร้อมๆครูค่ะ ข้อที่สามขอเป็นทศนิยมเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากใครจดโจทย์เสร็จแล้วนะคะ กด play คลิปได้เลยค่ะ ใครยังจดโจทย์ไม่เสร็จนะคะ แนะนำให้กด stop ก่อนนะคะณข้อสามข้อนี้ครูมองเห็นจุดทศนิยมนะคะ จุดนี้จะกลายเป็นจุดสตาร์ททันที ทศนิยมนี้จะต้องโดนเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งไปหยุดหลังเลขสองนะคะ ถ้าหยุดหลังเลขสองมันจะกลายเป็น สองจุดสี่เก้า ซึ่งสามารถใช้ได้ แต่ถ้าเลขจุดทศนิยมของเรานะคะ ไปหยุดหลังเลขสี่แบบนี้ มันจะกลายเป็น ยี่สิบสี่จุดเก้า ซึ่งใช้ไม่ได้ รู้ได้ไงครูว่าใช้ไม่ได้ จากค่า a ไง ค่า a ของครูเอาตั้งแต่หนึ่งแต่ไม่เกินเลขสิบ สามารถเป็นทศนิยมได้นะคะ ดังนั้นจุด stop ของครูนะคะ จะต้องหยุดตรงนี้ค่ะ ข้างหลังเลขสอง อ่า ครูเขียน stop คาไว้ก่อนเลย ตัวเลขที่ครูได้นะคะ เป็น สองจุดสี่เก้า ค่ะ และคูณด้วยสิบคาเอาไว้ค่ะ และแน่นอนครูรู้ว่ามันคือการขยับเดินไปข้างหลังนะคะ มันคือการขยับเดินไปข้างหลังเลขชี้กำลังของเราจะต้องติดลบครูเขียนลบคาไว้ก่อนเลย จากนั้นนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คำตอบค่ะ จะกลายเป็น เจ็ด นั่นเองนะคะ ภาพรวมของเราจะกลายเป็น สองจุดสี่เก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ดค่ะ ข้อสอบฉบับจริงของหนูนะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆแบบนี้นะคะ คล้ายๆเลยแหละนะคะ ไปฝึกทำข้อเหล่านี้ให้เชี่ยวชาญ ข้อไหนทำไม่ได้ยังสงสัยอยู่ เพราะครูอธิบายอย่างรวดเร็วนะคะ ให้สามารถทักไลน์ส่วนตัวครูมาได้เลย สำหรับวันนี้พอไว้แค่นี้ พรุ่งนี้เจอกันตอน สิบโมงครึ่งนะคะ ครูจะอธิบายการสอบนะคะ สิบโมงครึ่งเจอกันในไลน์นะคะ